คนใต้จ่ายหนักซื้อสินค้า Luxury สูงกว่าค่าเฉลี่ย สอง เท่า CPN ทุ่ม สี่จุดห้า พันล้านปั้น เซ็นทรัล กระบี่ Thairath Money ไลน์ทูเดย์ ขึ้นชื่อเป็นหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว กระเป๋าหนัก จากทั่วโลกจังหวัดกระบี่มีรายได้และกำลังซื้อที่แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมการมาถึงของเซ็นทรัล กระบี่จึงไม่ใช่แค่การเติมเต็มความต้องการ แต่เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนบทความนี้จะพาเจาะลึกว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่นี้จะเข้าไปปลุกเร้าเศรษฐกิจท้องถิ่นและยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวใต้ให้ พร้อมรับคลื่นนักท่องเที่ยวคุณภาพได้อย่างไร New Premium Market ของภาคใต้ ดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนา กรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนกล่าวว่า เซ็นทรัล กระบี่ โครงการมิกซ์ยูสแห่งแรกของจังหวัดกระบี่และแห่งที่ หก ในภาคใต้ด้วยมูลค่าการลงทุน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท เป็นศูนย์การค้าลำดับที่ สี่สิบสี่ ของเซ็นทรัลพัฒนา พื้นที่โครงการรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่ประกอบด้วยศูนย์การค้าพื้นที่ ห้าสิบสี่ ไร่พื้นที่อาคารรวม จี บี เอ แปดหมื่นหกพันหกร้อยเก้า ตารางเมตร โครงการที่อยู่อาศัยบ้านในเนียกกระบี่วิลล่าหรือวิวภูเขา Panoramic View คอนโดมิเนียมหรูบรรยากาศรีสอร์ท พี เอช แอล และโรงแรม โดยเซ็นทรัล กระบี่พร้อมเป็นศูนย์กลางการใช้ชีวิตแห่งใหม่ภายใต้แนวคิด Made by Krabi พร้อมเสริมทัพด้วยกว่า สามร้อย แบรนด์ตั้งเป้า traffic สองหมื่นห้าพัน คน วันพร้อมทั้งเป็นศูนย์การค้าแห่งแรกของไทยที่มุ่งสู่การรับรองมาตรฐานสากล เอ Zero Certification มาตรฐานอาคารสีเขียวยกระดับจังหวัดกระบี่สู่การเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวยั่งยืนระดับโลกสอดรับยุทธศาสตร์จังหวัด Krabi Prototype ให้เป็นศูนย์กลาง Sustainable Tourism สร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ห้า เรื่องน่ารู้ของเซ็นทรัล กระบี่ กระบี่ The City of Sustainable Tourism กระบี่คือหนึ่งในเมืองที่งดงามและสมดุลที่สุดของประเทศไทยธรรมชาติวัฒนธรรมและผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนจนได้รับการยกให้เป็นเมืองต้นแบบของการท่องเที่ยวยั่งยืน Sustainable Tourism เซ็นทรัล กระบี่จึงถูกพัฒนาให้เป็นศูนย์การค้าต้นแบบแห่งแรกของไทยที่เติบโตไปพร้อมกับเมืองกระบี่ด้วยแนวคิด Regenerative Design ที่ให้ธรรมชาติและธุรกิจอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลสถาปัตยกรรมของศูนย์ได้แรงบันดาลใจจากหมู่เกาะกลางอันดามัน สวนปาล์มและเรือหัวธงใช้พื้นที่เปิด ดโล่งแบบ semi-outdoor เพื่อลดพลังงานพร้อมระบบโซลาร์เซลล์กว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ตรอกำลังผลิต สามจุดสอง เมกะวัตต์ถือเป็นศูนย์การค้าที่ใช้พลังงานสะอาดมากที่สุดในกลุ่มเซ็นทรัลพร้อมนำวัสดุเหลือใช้อย่างพลาสติกไบโอชาและหินฝุ่นมาพัฒนาเป็นถนนคาร์บอนต่ำยาวเกือบ ห้าร้อย เมตรนี่คือการเชื่อมโยงแนวคิดความยั่งยืนจากศูนย์การค้าไปสู่ชุมชนพิสูจน์ว่าการพัฒนาเมืองและการดูแลโลกสามารถเติบโตไปพร้อมกันได้จริง Made by Krabi คิดและทำจากหัวใจของคนกระบี่ เพราะความยั่งยืนที่แท้จริงต้องเริ่มจากรากของผู้คนในเมืองนั้นทุก detail ของเซ็นทรัล กระบี่ถูกสร้างขึ้นแรงบันดาลใจของท้องถิ่น ศูนย์การค้าแห่งนี้จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากกระบี่จริงๆ The Living Room of Krabi ห้องรับแขกของเมืองพื้นที่แห่งการพบปะและชีวิตที่รวมกว่า สามร้อย แบรนด์ไว้ในที่เดียวเซ็นทรัล กระบี่ถูกออกแบบให้เป็นมากกว่าศูนย์การค้าแต่คือ ศูนย์กลางชีวิตเมือง ที่ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมครบทุกไลฟ์สไตล์เช่น Tops Power Buy Super Sports บี สอง เอส Auto หนึ่ง และร้านอาหารชื่อดังอย่างบอนชอน ฟูจิ สลัดแฟคทอรี่ เพเปอร์ลันช์พร้อมไฮไลท์ตอบโจทย์สายสปอร์ตอย่าง Jetts Fitness ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฮาร์แบรนด์แห่งแรกของภาคใต้ และสตาร์บัควิวสวยที่สุดในอันดามัน When Sustainability meets Creativity เพราะความยั่งยืนต้องมีชีวิตต้องมีสีสัน และต้องร่วมสมัยเซ็นทรัล กระบี่ยกระดับแนวคิดความยั่งยืนให้จับต้องได้และสนุกขึ้นผ่านศิลปะและคาแรคเตอร์ที่คนกระบี่ภาคภูมิใจพบกับ น้องปวนดา มัสคอตแห่งความสุขของเมือง และกระบี่แมน มนุษย์โบราณแห่งอันดามันในเวอร์ชั่นร่วมสมัยออกแบบรวมกับคนกระบี่กว่า สิบเอ็ด ชุมชน เช่นช่างผ้าบาติกกลุ่มแม่บ้านวัยเกษียณศิลปินรุ่นใหม่ และวงพาณิชย์กระบี่ดีไซน์ออกมาเป็นสี่สไตล์แฟชั่นสะท้อนอัตลักษณ์ของเมืองจากกระบี่ Beach Vibe ไปจนถึงกระบี่ Sustainable Man ทั้งหมดนี้คือการแสดงพลังของความคิดสร้างสรรค์และความยั่งยืนที่เติบโตไปพร้อมกัน Celebrate the Opening Made by Krabi Grand Opening ฉลองเปิดศูนย์การค้าสุดยิ่งใหญ่ เจ็ดสิบสอง วันต่อเนื่องด้วยกิจกรรมสุดพิเศษที่สะท้อนหัวใจแห่งความยั่งยืนของเมืองทั้งเต้ย จรินพรบิวกิน พุทธิพงษ์ แอลลี่ อชิรยา คาดปี หกแปด รายได้จากการท่องเที่ยวกระบี่แต่ หนึ่งแสนล้านบาท แล้วกระบี่มีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน ดร.ณัฐกิจเผยว่ากระบี่มีราคาที่ดินที่จับต้องได้และเป็นหนึ่งในจังหวัดศักยภาพสูงของภาคใต้หากกล่าวว่าคือ Tourism Powerhouse of Andaman ก็คงไม่ผิดเพี้ยน ทั้งนี้ที่ผ่านมากระบี่มีรายได้จากการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทติดท็อป ห้า ของประเทศ ไม่รวมกรุงเทพ และเป็นท็อป สาม ของภาคใต้ รวมทั้งคาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายได้จากการท่องเที่ยวจะเติบโตแต่ หนึ่งแสนล้านบาท จากจำนวนนักท่องเที่ยวกว่า หกจุดสาม ล้านคนต่อปี โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพจากยุโรปมาเลเซียอินเดียและสิงคโปร์ รวมทั้งออสเตรเลียสแกนดิเนเวียด้วยเช่นกัน นอกจากนี้โครงสร้างพื้นฐานและระบบโค